พัฒนาการเป็นยังไงบ้างครับซาร่ากับลูกสาว
นี่ไงเขาไวมากเขาไวมากเขาเต้นแล้วนะอาจจะเต้นโชว์อ่ะไปแล้ว ชอบเต้นชอบดนตรี
เอาพี่เต้นแรงกว่า
ดึง
ใส่ทานปะ
ดึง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 
เออเอ้ยเอ้ยเอวมาเอวมาเอวมา
ปับปับปับ นี่อยู่อย่างนี้เลยที่บ้านสนุกสนานกันอย่างนี้คุณพ่อเห็นดูขรึมๆเห็นดูขรึมๆนะ หนักกว่าลูกอีกนะคะ เมื่อวานเพิ่งเดินได้ครั้งแรก
อ๋อ
Yesterday is her first walk by herself, I told them. ใช่ครับ
Yes, it was.
ได้กี่ก้าว
How you feel? How you feel? นี่คุยกับ
Proud, very proud.
นี่ ใช่ คุณแม่อยากให้ใส่ค่ะ ก็เลยต้องใส่ให้คุณแม่ เขา happy ทุกชุดก็ใส่เดินได้เพราะใส่ชุดไทย เพราะเดินตามสบายตัวเอง เราเลี้ยงเขาแบบเปิดเจอใครเราก็ปล่อยเขาไปเล่นกับทุกคนเลยอย่างล่าสุดไปเชียงรายไปเจอเด็กอาข่าก็ปล่อยให้เขาเล่นกับน้องๆที่นั่นเขาก็พากันเล่นกินหญ้า
ให้ว่าการเล่นนะครับ
เล่น
การเล่น
เล่นกินหญ้าเขาอยู่กับธรรมชาติไงกับป่ากับเขาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ดีมากลูก
ชื่ออะไรคะ
เอาไม่ได้คุยไม่ได้
เอาไม่ได้
ยังคุยไม่ได้
ไม่ได้
advance เกิน11 เดือนเองค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีใครละ
อ๋ออ๋อมองคนสวยเหรอ
ไม่เคย
จะไปหาพ่อไหมหาป๊าป๊าไหมป๊าป๊าอยู่ไหน โอเค
ไปอ่ะ
ไม่มีใครพูดอะไรแล้วตอนนี้
หมด
ถามอะไรครับ
เอาจะรักข่าว
งงไหมแอล่าอะไรอะ
คุณมาร่วมงานรับรางวัล
อยากคุยกับใครก่อนดีกว่าอยากคุยกับใครชี้ซิอยากคุยกับใคร อยากคุยกับนี
เห็นไหม่
ถามว่า
มาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ มาร่วมงานวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มาในฐานะแม่เนาะมันพาในฐานะของ ผู้ปกครองละกันกับงาน The Asian Parents ค่ะก็ต้องขอบคุณสำหรับงานนี้ที่ให้รางวัล The Talented Mom นี
รู้สึกไงบ้างคะก็กับการรับรางวัล
่ ก็รู้สึกว่าเราเป็นแม่ <laughs> รู้สึกว่า ใช่ค่ะก็รู้สึก ขอบคุณที่โหวตให้ได้รางวัลนี้มาแล้วก็ขอบคุณลูกที่ทำให้ได้เป็นแม่ แต่ขอบคุณลูกก็ต้องขอบคุณ
คุณสาว
ที่ทำให้มีลูก
เออ
ครับผม
รีวิวการเป็นคุณแม่ของเราหน่อยพี่ซาร่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็มีความสุขมากเป็นช่วงเวลาที่เราเข้าใจเลยว่าการเป็นพ่อแม่เป็นอาชีพที่ยิ่งใหญ่มากๆเหมือนเราต้องเป็นฮีโร่ให้กับเขาด้วยอะไรเงี้ยเราจะแบบเหมือนโลกของเขาคือเราเลยอะไรเงี้ยค่ะใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เบื่อยังคะ
เออเขางงนี่นะ
ใช่เขางงเขางงทำไมคะเขางงใช่ไหมคะ ใช่
ยากไหมครับพี่ซาร่าสำหรับเราในการแบบเลี้ยงลูกหรือว่าเหนื่อยขนาดไหน
เชื่อว่าถ้าเกิดพ่อแม่ทุกคนน่ะ ถ้าเป็นแบบพ่อแม่มือใหม่ยังไงก็ยากหมดแหละ แล้วก็อาจจะไปกังวลหน่อยต้องหาข้อมูลว่าเอ้ยต้องเลี้ยงยังไง ต้องหาวิธีดูแลเขายังไงอะไรเงี้ยก็ มีพี่ Google เป็นเพื่อน แล้วก็คนรอบข้างเป็นเพื่อน เพื่อนที่มีประสบการณ์เราก็จะแบบเอ้ยโทรคือเหมือนตอนเนี้ยเพื่อนเปลี่ยนไปเลยจากเพื่อนสมัยที่เราเป็นแบบเด็กเที่ยวๆกันตอนนี้กลายเป็นเพื่อนเป็นพ่อกับแม่กันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาศัยถามกัน
แต่ว่าเรา หาข้อมูลเยอะเลยทีเดียว
ก็พอสมควรค่ะ แล้วก็จริง ๆ แล้ว ถามเป็นไกด์มากกว่า สมมติว่าตามช่วงของแต่ละเดือนของเด็กก็จะมีพัฒนาไม่เหมือนกัน ก็ถามว่าเออเนี่ยเด็กเริ่มจะคุยแล้ว เริ่มจะกินนมแล้วจะปั๊มยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีหลายเรื่อง ทำไมคะ เลี้ยงเองมาถึงประมาณ 8 เดือนค่ะ ตอนนี้เพิ่งเริ่มมีพี่เลี้ยงแล้วค่ะไม่งั้นแม่ไม่ได้ทำงาน
เป็นพัฒนาการเป็นยังไงบ้างครับซาร่ากับลูกสาว
ใช่ นี่ไงเขาไวมาก เขาไวมากเขาเต้นแล้วนะ อาจจะเต้นโชว์อ่ะไปไอล่า
เออมา
one two three อ่ะตึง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 ชอบเต้นชอบดนตรี
ตึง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 
อ๋อพี่เต้นแรงกว่า
ตึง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 
ใส่ทานปะ เออเออเอ้ยเอ้ยเอวมาเอวมาเอวมา
ตึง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  ตึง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 
ปับปับปับ
ขอบคุณ นี่อยู่อย่างนี้เลยที่บ้านสนุกสนานกันอย่างนี้ คุณพ่อเห็นดูขรึมๆเห็นดูขรึมๆนะ หนักกว่าลูกอีกนะครับ
ค่ะ
ครับ รับไหมรับไปไหม You want to take her? You want to take her? ไป
อ๋อรับเลย
รับรับลูกไป
เลย
รับช่วงต่อไปลูกหนึ่งสองอัพปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยเขาอยากเต้น one two
อยากเต้นตึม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 
ตึมตึมตึม
เอาไม่ไป
อะไรไป โอเค
ว้า
แต่ตอนนี้คือเรื่องเต้นก็คือ
ไม่ไป
ใช่ You can join เข้ามาจอยได้ไหมคะ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ให้เขาช่วยอุ้มหน่อยเมื่อยละ
ได้ค่ะ
one two three ก็ขออนุญาตนะครับ นี่แต่งตัวมา
เอ้ยสนุกอ่ะ
สนุกสนาน I told them like they asked how to raise her, like we're always happy with her, and I told them that you look serious, but actually you are the same. ตึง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 
เอ้ย ตึงตึง
ตึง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 ครับผมประมาณนี้
แสดงว่าเรื่องเต้นคือเป็นกิจกรรมใน
ว่าแดงกันเอง
เป็นกิจกรรมในครอบครัวครับบันเทิงครับคุณพ่อ
ครอบครัว
ค่ะ
ก็สายดนตรี คุณแม่ก็สายจังหวะ
เออ
ลูกก็สายโยกครับ
แต่ว่าคือเหมือนเราเลย
ใช่ใช่ใช่
สามี
เฮ้ยนี่ตึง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 
น่าจะไม่อยู่กันนี้
ตึงตึงไม่หยุดแล้วครับตึง
สามีสามีดูแลเรายังเอ้ยดูแลลูกยังไงบ้างคะ
เขาจะใช่ค่ะเขาจะเหมือนแบบ
ช่วยเหลือ
ใช่ครับ one two three เออเขาก็จะดูแลในเรื่องของแบบ physical มากกว่าแบบ
ค่ะ
ให้เวลาคือถ้าเป็นเรื่องของแบบอ่ะ ให้นมเข้าเต้าอะไรที่เป็นเรื่อง sensitive ละเอียดอ่อนก็จะเป็นแม่ แต่เป็นเรื่องเล่นเรื่องแบบอุ้มเรื่องหนักๆเรื่องยกของยกคาทรง car seat อะไรเงี้ยก็จะเป็นพ่ออะไรเงี้ยก็แบ่งหน้าที่กันค่ะ
แพลนไหมคะเขา
ค่ะ
plan คนที่สองเลยไหมคะ
ยังครับปล่อยตามธรรมชาติไปเรื่อยๆครับผม
แต่ถ้าแบบสมมติว่ามาคือโอเคใช่ไหมพี่ซาร่าแบบคนที่สองมา
ก็ตามธรรมชาติเพราะว่าก็ถ้าเกิดว่า <laughs> second one เนี่ย ยัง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 
ยังยัง
ยังเหรอ
ยังยังยังเรายังเอาคนนี้ให้เต็มที่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะปล่อยตามธรรมชาติ
ยัง ยัง อืม สามีนะคะได้ปรึกษาเราไหมว่าเออแผนคนที่สองเลยไหมหรือว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับเรา
เราตกลงกันยังไงอะไรเงี้ย
ก็ อย่างที่บอกเราก็อยากให้คนนี้ให้เต็มที่ก่อนนะครับใช่ไหมฮะ
เออ
มันยังไงฮะ
เอา
มันมีคนอยู่นั่นเหรอฮะ
Go to the bathroom and pass gas.
You wanna go to bathroom? You wanna go to bathroom? โอเค
อย่างนี้ก็ต้องได้สองภาษาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือคุณพ่อจะคุยภาษาอังกฤษแล้วแม่จะคุยไทยค่ะ
ส่วนมากเราจะเน้นภาษาอะไรมากที่สุดที่เราจะพูดคุยปกติในชีวิตประจำวัน
เน้นภาษาโปรตุเกส <laughs> ไม่คือก็คือถ้าพี่จะเน้นภาษาไทย
เฮ้ย
แล้วพ่อก็คือเน้นภาษาอังกฤษไปเลยครับ
ค่ะ
แยกกันไปเลยค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้คือการเลี้ยงน้องอะค่ะความหรรษาในแต่ละวันหัวจะปวดขนาดไหนคะ
สนุกสนานมาก ทุกวันต้องมีเรื่อง
แปลกใหม่ทุกวันเหรอ
เมื่อวานเพิ่งเดินได้ครั้งแรก
เออ
อ๋อ
Yesterday is her first walk by herself, I told them. ใช่ครับ
Yes, it was.
ได้กี่ก้าว
How you feel? How you feel? นี่คุยกับพ่อนี่
Proud, very proud.
ภูมิใจเขาเป็นสายภูมิใจ
Proud dad. Yeah.
ว้าว
It was a very special moment.
หลงลูกสาวแค่ไหน
นี่ How you very like how you into her, like you
Era is my new pride and joy. She's the new reason for living for me.
นี่
อ๋อ
นั่นคือเหตุผลใน การใช้ชีวิต
It was Sarah last year. Now it's Era for life.
เขาบอกว่า นี่เป็นไง
แหมโอ้ย
เขาบอกว่า ปีที่แล้วเนี่ยฉันคือเหตุผลในการใช้ชีวิตของเขา ปีนี้กลายเป็นลูกสาวแน่ เขาพูดดีนะพูดดี ใช่ไหมคะหนูแล้วหนูว่าไงครับ การใช้ชีวิตหนูเป็นยังไงครับฮะ
เป็นยังไง
การใช้ชีวิตหนูเป็นยังไง โอ้ย โอ้ยโชว์ การ คุยเก่งอย่างนี้เลยครับ แบบนี้เลยชอบเต้นชอบดนตรีค่ะ ใช่ คุณแม่อยากให้ใส่ค่ะ ก็เลยต้องใส่ให้คุณแม่ เขา happy ทุกชุด ก็ใส่เดินได้เพราะใส่ชุดไทย เพราะเดินตามสบายตัวเอง <laughs> ครับเดินได้เพราะตามสบายตัวเองค่ะ
ด้วยความน่ารักอย่างนี้เลยถ้าเราหลงไหมเราติดลูกสาวมากไหมคะ
พี่หลงพี่ติดใช่ครับ
แล้วเราออกไปทำงานเรา
อืม
คือต้องรีบกลับบ้าน
รีบกลับบ้านเมื่อไหร่ที่นมคัดปุ๊บคิดถึงน้อง
เออ จะเห็นไปบีบหลังห้องไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ครับ ก็คิดถึงเขาตลอดเลย แค่ออกจากบ้านนะแค่สตาร์ทรถคิดถึงแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ แค่ปิดประตูออกจากบ้านคิดถึงแล้ว ใช่ครับ ตลอดเวลา
มีแบบเพื่อน
ใช่ไหมคะ
เพื่อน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 คนไหนก็ที่แบบว่าเจอน้องแล้วแบบว่าโอ้หลงหนักมาก
ทุกคนเลยทุกคนคือเขาเข้าได้กับทุกคนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกคนเลย
เขาไม่กลัวใช่ กลัวไหมลูก กลัวกล้องไหม
กลัวกล้องไหม
ไม่กลัวหรอก
She not scared of anybody. She
โอ้
talk about her with everybody.
No, Era, she grew up around a lot of people, and we continue to introduce her to people when we travel, and we like to show her. Like we were just in Chiang Rai
อื ม
with the Akha tribe,
อื
and we let her play and hang out and get used to meeting everybody.
ม
We want her to know her people.
อืม อืม
Yeah.
เราเลี้ยงเขาแบบเปิด เจอใครเราก็ปล่อยเขาไปเล่นกับทุกคนเลย อย่างล่าสุดไปเชียงรายไปเจอเด็กอาข่า ก็ปล่อยให้เขาเล่นกับน้องๆที่นั่นเขาก็พากันเล่นกินหญ้า
ไอ้ก็การเล่นนะครับ
เล่น
การเล่น
เล่นกินหญ้าเขาอยู่กับธรรมชาติไงกับป่ากับเขาอย่างเงี้ย
เราก็ไม่ห้ามเลย
บุกกะดิบุกกะดิบุกกะดิแต่เขาจะติดแม่หน่อย
โอเค
ครับบายบายบายก่อนบายบาย
โอเค อินเสิร์ตนี่ได้ถอยไปหรอ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะครับ